ครับใส่น้ำหมักเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหมักนะครับ แล้วก็ผมจะตามด้วยผำ ผมจะใช้น้อยเดียวนะครับผมจะบ่ใส่นักนะครับใส่ประมาณ ขนาดเนี้ยน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าใส่นักเนี่ยเราจะบอกฮู้นะครับว่าการเจริญเติบโตของมันน่ะจ้าเวยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มันจะในจ้อนเนี่ยมันจะอาจจะมี ตัวที่ตายนะครับตัวที่ตายมันอาจจะจมลงไปนะครับแต่ตัวที่ลอยเนี่ยคือตัวที่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ ครับพอดีผมได้ผำมานะครับแล้วก็ ผมจะทดลอง ขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำด้วยกันนะครับ ก็ในการทดลองของผมเนี่ย ผมจะทดลองเปรียบเทียบ2กระมังนะครับ ผมดูในคลิปนะครับเปิ้นบอกว่าให้ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นอาหารนะครับก็คือมีแค่น้ำเปล่า ที่ใส่ภาชนะนะครับแล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ในปริมาณประมาณสัก เศษ1/4แก้วน้ำนะครับใส่น้อยๆนะครับใส่ลงไปแล้วก็ เอาผำใส่มันก็จะเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ไวมาก แต่ว่าผม บ่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมจะทดลองใช้ น้ำข้าวหมานะครับ <coughs> นะครับอันนี้ผมก็เตรียมน้ำข้าวหมามา อัตราส่วนก็อันนี้แก้วกาแฟมันจะยาวมันจะใหญ่หน่อยแต่ว่าผมจะใช้น้อยๆนะครับ ลอง คือมันได้ balance กับ อัตราส่วนน้ำของผมในกระมังนี้นะครับก็ใช้ น้ำซาวข้าวประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วส่วนกระมังที่2เนี่ย ผมก็จะใช้ ในปริมาณน้ำที่เท่ากันนะครับแต่ว่าผมจะใช้ที่แตกต่างคือจะใช้สารอาหารที่แตกต่างจะเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์รวม ทั่วไปนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นหน่อกล้วยนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วย วิธีการหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ อัตราส่วนนะครับง่ายๆเลยครับก็มี1 3 5นะครับ1ก็คือว่าน้ำตาลทรายแดง1ส่วนนะครับแล้วก็3ก็คือปริมาณของ กล้วยต้นกล้วยนะครับสูงประมาณ บ่เกินเม็ดนะครับ เอามาสับๆให้ละเอียดนะครับแล้วก็ เอาใส่ในภาชนะนะครับที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงไป1ส่วนแล้วนะครับก็ ต้นกล้วยที่เราสับเนี่ย3ส่วนแล้วก็แหม5ส่วนนั่นจะเป็นน้ำนะครับเอาใส่นะครับใส่ในภาชนะแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็หมักไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ แต่ของผมนี่น่าจะเกินเดือนแล้วนะครับ ก็ ผมจะทดลองเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างน้ำ จุลินทรีย์นะครับ หรือว่าเราจะหมักน้ำจุลินทรีย์อะไรอย่างก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้องเป็นหยวกกล้วยนะครับ จุลินทรีย์ ผลไม้จุลินทรีย์ ผักจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่เราพอหาได้ใน ท้องถิ่นของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู การเปรียบเทียบเลยนะครับ ผม จะใช้ผำเนี่ย ผำนี่นะครับ มันอาจจะ ตายพ่องนะครับ เพราะว่าผมเอามามันบ่ได้สดนะครับ ก็ผมเอาข้ามคืนมานะครับ จากต่างจังหวัด <coughs> ผมจะใช้ปริมาณสักประมาณสัก น้อยๆนะครับ ผมบ่ใช้นักครับ ผมจะดูการเจริญเติบโตมันว่ามันโอเคก่อยนะครับ มันเวยตามที่เปิ้นว่าก่อนแล้วสารอาหารเป็นจะไดนะครับ ผมจะใช้ประมาณขนาดนี้นะครับ น้อยๆขนาดนี้ แต่ว่าก่อนอื่นผมจะใส่อีกก่อน ใส่น้ำก่อนนะครับ ใส่น้ำหมักก่อน สารอาหารก่อนนะครับ ก็ใส่น้ำหมักลงไป โอเค ครับ ใส่น้ำหมักเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหมักนะครับ ก็ผมจะตามด้วยผำ ผมจะใช้น้อยเดียวนะครับ ผมจะบ่ใส่นักนะครับ ใส่ประมาณ ขนาดเนี้ยน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าใส่นักเนี่ยเราจะบ่ฮู้นะครับว่าการเจริญเติบโตของมันน่ะจ้าเวยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มันจะในจ้อนเนี่ยมันจะอาจจะมี ตัวที่ตายนะครับ ตัวที่ตายมันอาจจะจมลงไปนะครับ แต่ตัวที่ลอยเนี่ยคือตัวที่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวตักอันนี้ก่อน มีใบไม้ร่วงมาตัวนะครับ ก็ สังเกตนะครับ ไอตัวที่จมลงไปก็ก้อยจมไปนะคือตัวที่ตายนะครับ และส่วนที่เหลือนี่คือ ตัวที่คาดว่า ยังมีชีวิตอยู่ยังบ่ตายนะครับ ก็เกิงต่อเกิงนะครับ ก็จะเหลือประมาณน้อยหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นผลดีนะครับ เพราะว่าผมจะได้เช็คดูว่า มันขยายพันธุ์ได้นักก่อหรือว่าหลอดบ่หลอด ขยายพันธุ์ได้เวยขนาดไหนนะครับ ถ้ามันหลอดนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นไอตัว นี้นะครับ น้ำเข้ามานะครับ น้ำซาวเข้า ใส่ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยก็คนๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยผำของเรา ก็จะใช้ น้อยเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะครับ โอเค ใส่ไปเลยนะครับ ก็ เหมือนกันครับประมาณ 50% นะครับที่จมไปนะครับ แล้วก็ ไอตัวที่ลอยก็ มีประมาณกึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยว วันพุธ ผมจะอัปเดตวันต่อวันนะครับดูว่า มันเป็นจะไดการเจริญเติบโตมันแตกต่างกันจะไดนะครับ ระหว่าง2ตัวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับ